นี่กูแค่หิวน้ำเฉยๆนะเนี่ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นตลอดเลยเนี่ย โอ้โหเฮี้ยนจริงๆ อ่าปิดอ่าโอเคเฮ้ยโอเคก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Dying of Thirst หรือถ้าจะแปลง่ายก็จะประมาณว่ากลางตายจากการหิวน้ำ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะก็ไอ้นี่มันเงาอะไรวะอ่าแต่ ช่างมันแล้วกันนะโอเค อ่ะ ไม่มีเปิดอะไรเหรอ โอเคก็เกมนี้ก็จะประมาณว่าแบบเราตื่นขึ้นมากลางดึกจากการหิวน้ำอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปกตินะถ้าแบบบางทีเราก็มีหิวน้ำกันบ้างก็แวะกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็นอนต่อ แต่ ทำไมมันแปลกๆคำว่า dying เนี่ยแหละโอเคเราควรไปที่ไหนนะไปหาน้ำกินสินะ ปกติเขากินน้ำกันที่ไหนเนี่ยถ้าเป็นบ้านฝรั่งก๊อกน้ำตรงนี้เหรอหรือว่าในตู้เย็นอ๋อเปิดอ๋อนี่ไง อ๋อ เฮ้ย มึงใครอ่ะ เห็นเหมือนกันใช่ไหม ช่างเถอะน่าจะ ระแวงว่ะ เฮ้ย เอ้านี่อะไรตรงนั้นวะน่ะ เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม ฮัลโหล มันคือเงาคนเหรออาจจะเป็น อืมอะไรก็ได้เอ้ยนี่อะไรน้ำ น้ำชานั่นอะไรอ่ะโหลปลา มันคือโหลปลาใช่ไหม เอ่อฉันให้อาหารปลาพวกนี้แล้วหวังว่าเอ่อบัมเดี๋ยวบัมมันจะไม่พังเสียหายนะ ก็ไม่มีอะไร รู้สึกระแวงนะอ่าโอเคช่างมาแล้วกันนะเราหาน้ำกินกันต่อดีกว่า เพราะว่าเวลาผมหิวน้ำหรืออะไรอย่างงี้ผมก็แค่เปิดจากตู้เย็นแล้วก็กระดกไปนะแต่ถ้าแบบนี้ก็ เอาไงต่อเดี๋ยว เออแล้วฉันจะไปไหนเนี่ยฉันต้องการไปเอาจากตู้เย็น เออแต่ก่อนที่จะกดตู้เย็นต่อช่วยเอาม่านมาปิดหลังบ้านหน่อยได้ไหม รู้สึกระแวงอ่ะอ๋อกดต่อได้ ทำไมต้องให้กดกดแล้วมันหยุดวะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันวิ่งไปไหนอ่ะ สงสัยมันกลัวไฟ แล้วไฟเปิดเองวะ โอเคเดี๋ยวก็ดีมันไปละ อ่าเราควรจะทำไงต่อเอาตอบไม่ได้ อ๋อ ปิดไฟ เราปิดไฟได้โอเค อ่าไงต่ออ๋อนี่ไงเราแค่ปิดไฟเฉย สงสัยเมื่อกี้ไฟมันดีดอะมั้ง ไฟมันน่าจะดีด ขอโทษนะที่หันบ่อยแต่กลัวเฮ้ย ยังไง ยังไงเสียงปั๊มน้ำเหรอปั๊มน้ำเสียเหรอ แล้วมันเสียอะไรกลางดึกวะเนี่ย โอเคซ่อม อ่าห้องยังปางเลยเนี่ย ปลาพิกเซล โอ<laughs> เค เอาล่ะก็อยู่ดีเครื่องปั๊มน้ำเครื่องรวนตอนกูหิวน้ำกลางดึกได้นะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวช่างมันแล้วกัน มีเลเวลข้างๆนี้ก็ใกล้จะเต็มละ เลเวลการปั๊มน้ำยังสงสัยจังเลยว่าไอ้ไอ้ข้างนอกนั้นมันคืออะไรวะ เฮ้ย อะไร อะไรอีกแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อเลยเนี่ย แล้วคราวนี้อะไรเนี่ยทีวีติดเองเหรอ นี่กูแค่หิวน้ำเฉยๆนะเนี่ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นตลอดเลยเนี่ย โอ้โหเฮี้ยนจริงๆอ่าปิดอ่าโอเคเฮ้ย Who the fuck are you มึงเข้ามาในบ้านกูได้ยังไงน่ะมึงใครน่ะ มึงไอ้คนที่มาอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ โอ้มองตามด้วยเอ้ยมึงอ่ะใครอย่าเข้ามานะกูกูแจ้งตำรวจนะเว้ย มันจะทำอะไรผมไหมอะ อะไรวะ เฮ้ย อะไร มึงไปไหนละ มันหายไปไหน มึงมึงเอาท่อมึงเอาก๊อกน้ำกูได้เหรอว่ามันไม่ใช่คน ท่านผู้ชมมันไม่ใช่คน มันไม่มันไม่ใช่คนแน่ๆผมว่าผมว่ามันไม่ใช่คนละ โอ้โหเอาซะกูไม่กล้ากดน้ำต่อเลย กูว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ภาพก่อนแน่ๆแต่ช่างมันแล้วกันอยู่น้ำกินน้ำนะบอกกูจะได้กิน โอเคเต็มสักที แล้วไงต่อก็ควรไปไหนต่อ กลับห้องนอนสินะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ถ้าเรากรอกน้ำเสร็จ อะไรตรงนั้นอะไรน่าจะห้องนอนผมเอ่อฮัลโหล ไม่มีไม่มีใครอยู่ในบ้านกูใช่ไหม โอเคทำมาแล้วกัน เอ่อ นี่คือเตียงนอนผมเนาะ เฮ้ยเฮ้ย what the fuck เฮ้ยมึงแกเข้ามาด้วยอะไรเนี่ย อ้าว Thanks for playing จบแล้วเหรอแล้วทำไมหัวมันยาวแปลกๆวะอ่ะโอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับก็เกมนี้เป็นเกมอ่าอินดี้อินดี้สั้นๆนะครับแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะสั้นขนาดนี้นะก็มันมันเป็นเชิงแบบแนวหลอนๆมากกว่ามันอย่างน้อยก็มันไม่มี jump scare นะขอบคุณที่ไม่มี jump scare ขอบคุณมากเลยกูแค่หิวน้ำกลางดึกเฉยๆกูไปเจออะไรวะเนี่ยมันไม่น่าใช่โจรด้วยซ้ำนั่นแหละว่ามันน่าจะเป็นผีอะไรสักอย่าง ไม่รู้ โอเคนะ ลาก่อนบ๊ายบายโอเคเฮ้ย Who the fuck are you?